มาแล้วดำดงเปิดตัวดำดงมาแล้วจ้า ดำดงมาแล้วสีม่วง
อะไร
เปิดตัวดำดงแล้วนะครับวัดคลองสวน
ฉันชื่อดำดงอยู่ดงพงไพรไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีน้ำไม่มีไฟอยู่โซโดเดียวมันก็เสียงนิ่งลา
เสียงกรี๊ดมา
ย อยากจะมีแฟนเกี่ยวแค่ข้างกายคู่กับย่าตาคู่กับยายไม่สวยไม่ใช่คุณเอสจะตายถ้ารักกันแล้วคงไม่ให้ไม่ให้ฉันมีทีเด็ดเด็ดเด็ดมา
เสียงกรี๊ดดังๆ
เต้นให้หนูดีกว่า เต้นให้หนูดีกว่า
อันนี้ก็คลิปนี้ก็วัดคลองสวนกำแพงแสนนครปฐมนะครับนี่เปิดตัวดำดง
พอแล้ว พอ กูว่าให้พอแล้วพอแล้วพอแล้วน่ะ โอ้กำแพงแสนสบายดีมาก
นี่กำแพงแสนสบายดีไหม คนนะกำแพงแสนเยอะมากคนเยอะมากครับ
ขอเสียงชาวกำแพงแสนให้ดำดงดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ
คนเยอะมากท่านผู้ชม
ครับ อ่ะกด1 2 3 1 2 3โอเค ไม่ใช่อะไรจะให้แม่เขากรี๊ดมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เห็นหรือไงนั่นน่ะ มีแต่
ส
สวทั้งนั้น
ว
สวนี่แปลว่า
หนูไว้นั่นน่ะ
สูงวัย
จะให้แม่เขากรี๊ดนักหนาเลย
แม่เขามีแรงกรี๊ดอยู่นะ
โอ้โห กำแพงแสนแม่
เอาเด็กมาอีกแล้ว เด็กมาอีกแล้ว
ทำไมเล่นดำดงทีไรเด็กๆจะต้องเบิกมาทุกครั้ง
เด็กๆมาแล้วน่ะ
พอดีว่าเด็กๆกำแพงแสนเป็นโรคดำดงจ้า
เราเป็น น้องๆเห็นเราเป็นสัตว์สงวนหรือไง นี่ที่เขาซื้อบัตรเข้ามานี่เขาล้อมเราไว้นั่นน่ะไม่ได้ให้มาดูสัตว์สงวนนะ
เอามาอีกแล้วเด็กมาอีกแล้วเด็กมาอีกแล้ว
ทุกคนเดี๋ยวค่อยไปถ่ายกันตอนเลิกไปนั่งที่ก่อนนักเรียน ไปถ่ายกันตอนเลิกนะนักเรียน
นักเรียนไปนั่งตอนเลิกถ่ายตอนเลิก
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวรอถ่ายรูปตอนเลิกนะครับ
อ๋อ ไม่ผลักกันนะไม่ผลักกันโอ้โหชีวิตกูเด่นนี่ฮะ
น้องเด็กน้อยมาเด็กน้อยมา
ปวดหัวกับตัวเองไม่พอปวดหัวกับเด็กอีก ขอบคุณครับเดี๋ยวไปนั่งก่อนนะโอเคไหมเด็กชายทวีวัฒน์
รู้จักชื่อเขาด้วยเหรอ
ไม่รู้พูดมั่ว
เด็กมาเพียบเลย
ใครไม่รู้ใครไม่รู้นั่นน่ะ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูนะนะเอ็นดูแม่แม่พูดถึงกำแพงแสนเนี่ยนะ คุณย่าคุณยายเยอะมาก
เยอะมาก
โอเคแต่ว่าคุณแม่ไม่ต้องคิดมากนะแม่ซื้อบัตรเข้ามาแล้วคิดซะว่าแม่มาดูสัตว์อยู่ในกรง
ๆ
ท
โอี่
ไหนก็อ้ยากเจอดำดงดูเลยนะ
ย สัตว์สงวนอะไรจะน่ารักขนาดนี้
ตาถึงเลยนะนะถือตังมาหรือเปล่าถ้าโอเค
ถือตังค์มาหรือเปล่า
ขอบคุณนะเด็กชายวรวัฒน์
รู้จักชื่อเขาด้วยเหรอ
พูดมั่ว ขอไปทีเดี๋ยวไป หาแฟนก่อนดีกว่านะแม่นะ
แล้วคุณแม่ที่อยู่ด้านซ้ายชื่ออะไรนะ
อ้าว คนไหน
คนที่อยู่ด้านซ้ายน่ะ
ลูก นี่ไงแม่นึก
แม่นึก
แม่นึกแม่นึก
แม่นึกสวัสดีจ้า
แม่นึกนึกไหนจ๊ะ
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกเลยอ่ะ แม่ชื่ออะไรนะ มันไม่รู้นึกไม่ออกคนข้างนอกเขาก็ ผ่าสแลนมาดูแบบเนี้ย เหมือนกับว่ากำลังโชว์ฮิปโปโปอยู่หรือเปล่า
บอกเขาสิว่าเดี๋ยวดึกๆบัตรก็ลดราคา
เดี๋ยวสักประเดี๋ยวเดียวยืนสักประเดี๋ยวเดียวละนะยืนโหนสแลนกันไปก่อนเดี๋ยวก็เหลืออีก20แล้วก็เข้าเช่ามา เข้าใจไหมเนี่ยเราพูดกันแต่เราอย่าไปบอกให้คนขายเขารู้ ถืออะไรมานั่นนะ
ถืออะไรมาเนี่ย ถืออะไรมาไม่รู้
ของกินมันคู่ควรกับหนูซะเหลือเกิน
ของกิน ของกินเพียบเลย
ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่คนนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
พี่ เฮ้ยเขาบอกว่าเขาชื่อพี่ชายสี่
พี่อะไรนะ
พี่ชายสี่
พี่ชายสี่
ใช่สิ
อ๋อไม่ใช่เขาขายชายสี่บะหมี่เกี๊ยว
ครับ
อ๋อ อะไรนะจ๊ะ มาเดี๋ยวหนูนับให้
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมที่อยากถ่ายรูปขอเป็นตอนลิเกเลิกนะครับ
นั่นเห็นไหมไม่ดี เร็วๆเลยเร็วๆเลยตอนนั้นเร็วๆเลย เอาเร็วๆเลย1 2 3เร็วๆเข้าเร็วๆเข้าหนูจะต้อง ดำเนินต่อแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาหนึ่งเอาเร็วๆนะคุณพี่
เพราะว่า
เอาเร็วหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเคแค่นั้นแหละนะจ๊ะขอบคุณครับ เนี่ยแหละเนี่ยแหละเวลาเขาโชว์เขาก็จะต้องเป็นรอบๆเคยไปสวนสัตว์ไหมล่ะ เหมือนกันแน่ๆ
เอาแล้วพวกเคาะเรียกแล้ว
นี่คุณได้ใจสิแต่คุณยังไม่ได้กินเลยเนี่ย ไอ้อ้วนนั่นเขาเคาะเรียกมัน เขาหลังเลย ถือตังมาหรือเปล่าเด็กชายทวี ผล มา
โอ้โหชื่อเพราะๆทั้งนั้นเลยเฮ้ย
ชื่ออะไรครับ เออช่างเถอะช่างมัน ไม่เป็นไร
เด็กชายทวีผล
ตอบช้าด้วย อ่ะ เออยังไงก็ฝากให้เพื่อนหน่อยนะเพื่อนเป็นอ้วนนั่งอยู่นั่นน่ะ โอ้ ชีวิตมันไม่อ้วนข้าวเจ้าภาพแล้วมันอ้วนขนมหนูนั่นน่ะปีพาดนั่นน่ะ <laughs> ไปได้หนูไปได้นี่ขนาดฉากแรกนะเนี่ย ท่านผู้ปกครองปล่อยเด็กมาหาหนูบ่อยๆนะ หนูออกอีกหลายฉากเลย โอเค ไปหาไปมาอีกแล้ว เด็กหญิงวรนาถเธอถืออะไรมา
โอ้โห อันนี้ชื่อแก่มากครับ
เอาเหรอ เธอถืออะไรมาหรือไม่ อ่ะโอเค นักเรียนไปนั่งอย่างเป็นสงบ อ่ะ
คนไหนชื่อวรนาถครับ
เอาเร็วๆเข้า มากับใครลูกหนูมากับใคร ถ้ามาคนเดียวกูจะเก็บแม่งแบบนี้
เออ
เอาหยอกเล่นเร็วๆเข้า
หยอกเล่น
จะต้องรีบไปหาฟงหาแฟนแล้วไม่ได้มีเวลามาคุยกับเด็กนักหนานะ
เดี๋ยว
อะไร
เด็กเยอะๆแบบนี้ โชว์สเต็ปโชว์เด็กๆหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวมันก็เดินมาอีกแหละถ้าโชว์สเต็ปให้มันดู
โอ้ โห
นักเรียนดูคุณครูเดี๋ยวคุณครูจะเต้นให้ดู
งั้นเชิญคุณครูดำดงแสงมณี
โอ๊ย มาเต้นอะไร
เอ้า
ไม่อยากเต้นเลย
ไม่อยากเต้นก็ต้องเต้นครับ นักเรียนตอนนี้คุณกำลังรับชมจากครูดำดง
แบบหนึ่ง อันนี้หลุดมาจากเนสเซอรี่
นัสซรี่มา
โอ้โห
อนุบาลหนึ่งยัง อนุบาลหนึ่งยังเกณฑ์ไม่ถึง
คนนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
น้อง อะไรไม่รู้ อย่าพูดชื่อได้แม่เขานั่งอยู่เลยนะเดี๋ยวเขาตี
พร้อมหรือยัง
พร้อมเลย
ถ้าพร้อมหรือไม่พร้อมก็จัดมา
มาแล้วจะมาคอยเท่
บอกให้หยุดไม่หยุดเด็กเอามาให้แล้วเนี่ย
เมื่อกี้มันมีเพลงนะผมก็เลยต้องพลอสนะ
โอ้โหรางวัลดีเหลือเกิน
ดีเนี่ยได้รอบละ10 บาท20 บาทได้จะไปขอแม่มันมานะ
เมื่อกี้มันมีเพลงผมก็เลยพักไว้ไม่เห็นนะครับ เด็กมาเต็มเลยนะ
ดีเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
เด็กมาตลอดเลยอะ
โอ้โหเรียงแถวเข้ามาเลยครับ
นะครับ
เด็กเยอะมาก
นี่แหละ ครับ แต่สักวันเป็นเหมือนดำดงไม่หายกันนะ
เอามาอีกแล้ว
อ้าวเด็กชายวรเชษฐ์เดินมาเนี่ย นักเลงด้วยกระเป๋าคาดอก เหมือนตัวจริง ชีวิตนั่นน่ะอ่ะ ไปหาแฟนดีกว่านะ ไปหาแฟนกันนะหนู หนู ไอ้หนู
เอามาอีกแล้วเอา
โอ้โห เนี่ยเห็นไหม
มันมาแล้ว
นี่แหละอนาคตของชาติ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆไปหาแฟนก่อนนะ
ไปหาแฟนแล้ว
โอเค โอ้โห
มาอีกแล้วเด็กน้อยมาไม่หยุดเลยเนี่ย
เฮ้ย โหดตั้งเนี่ยมึงจะไม่ตีกูเนี่ยเฮ้ย
เด็กน้อยมาเพียบเลย
โอเค เด็กชายพัฒนพล
พัฒนพล
แลดูจะเป็นลูกสาวด้วยนะคนนี้
นี่
ผมเกรียนหน้าหวานเจี๊ยบเลย
ไปเด้อหนัว เดี๋ยวมาเด้อ แก
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วจ้ะ
อีกแล้วครับท่าน
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว นั่งขางกระเป๋าตังค์แม่ไว้เด้อ
นั่งขากระเป๋าตังค์แม่ไว้เลย
ไปละ
ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับ